ครับสวัสดีครับ วันนี้รายการเทศบาลวิเศษพาเที่ยวนะครับ พาทุกท่านมาอยู่ที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกบ้านคลองขุนนะครับ ซึ่งอยู่ถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับ ปูดอกปูทองแก้วนะครับ แล้วก็ในร้านนะครับยังมีทั้งลูกชิ้นปิ้งแหนมปิ้ง และก็ขนมไทยอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเรามาอยู่กับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับบ้านคลองขุนนะครับ ก็คือ พี่นุกเนาะใช่ไหมครับทางร้านมีอะไร ขายไหมครับ แนะนำไหมครับ
ก็ ทางร้านจะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นหมูน้ำตกนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นเมนูขนมไทยของแต่ละวันจะแตกต่างกันไป แล้วก็จะมีเมนูเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นปิ้งแหนมปิ้งไส้กรอก แล้วก็จะมีเป็นขนมหวานเย็นน้ำแข็งใสนะครับผม ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับผม
ครับนี่ก็จะเป็นเมนูต่างๆของทางร้านนะครับ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีขนมไทยแต่ละวันเนี่ยก็จะรับจากชาวบ้านมาเนาะครับแล้วก็จะมีลูกชิ้นปิ้ง แล้วก็แหนมปิ้งนะครับ ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ อยากให้ฝากร้านด้วยครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นหมูน้ำตกนะครับผมตั้งอยู่ถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับ บ้านคลองขุนน้อย พิกัดเลยปากซอยปูดอกขุนแก้วซอย7มา 20 เมตรครับผม อยู่ติดริมถนนครับ ก็ยังไงก็แวะมาชิมมาทานดูครับผม
ครับก็ เบอร์โทรครับมีเบอร์โทรไหม
เบอร์โทรติดต่อครับผมสั่งได้นะครับ 065-580-0795 ครับผม ติดต่อกับพ่อค้าโดยตรงเลยครับ สั่งได้ครับ แล้วก็มีบริการไปส่งในบริเวณใกล้เคียงนะครับผมส่งให้ฟรีครับ
ครับเดี๋ยวเบอร์เราจะขึ้นไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ อุดหนุนกันได้ครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสั่ง เล็ก น้ำตกหมูนะครับ เดี๋ยวจะไปลองชิมดูว่าอร่อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะครับ ครับนี่ของผมก็มาแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับ นี่ น่าทานมากนะครับ ดูเส้นด้วยเป็นไง
ข้นๆนะ
ไม่ใช่เส้นใหญ่แต่ก็มีเส้นเยอะแยะเลยครับ ฝากร้านด้วยนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวคลองขุนนะครับ ก็มาทานกันได้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกบ้านคลองขุนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เติมแล้วก็ทานก่อนนะครับ
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เพจ Facebook เทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ และ YouTube เทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ